สวัสดีค่ะ วันนี้เจพามากินข้าวยำนะคะ ข้าวยำนี้ซื้อมา 15 บาทค่ะ ก็มีสมุนไพรเยอะแยะเลย ข้าวยำปักษ์ใต้นะคะ ก็มีใบยอ ดอกอัญชัน มะม่วง แครอท ถั่วงอก มะพร้าวคั่ว แกงขี้เหล็ก 20 บาทค่ะ แล้วก็ขนมห่อละ 5 บาท ห่อละ 5 บาทนะคะ อันนี้ขนมเปียกปูนค่ะ น่ากินไหม มีมะพร้าวด้วย ชิ้นละ 5 บาทนะคะ นี่ โรยมะพร้าว อันนี้ข้าวเหนียว นี่ค่ะ ชิ้นละ 5 บาทนะคะ มารีวิวขนมแล้วก็นี่ขนมกวน นี่ก็ชิ้นละ 5 บาท นี่ค่ะ ห่อใบตองเรียบร้อย นี่นะคะ แกงขี้เหล็กนี่ 20 บาทค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำกับข้าว วันนี้มีตลาดด้วยค่ะ ซื้อมาจากตลาด เดี๋ยวมากินข้าวยำกับแกงขี้เหล็กนะคะ แล้วก็มีขนมด้วย นู่นค่ะ อยู่สูงข้างบน เจ๊ขี้เกียจปีน แต่เป็นไม่เยอะค่ะ น่าจะได้สัก 2 โล เป็นหลอมแหลมค่ะ นิดหน่อย ไหนชิมสิ น่าจะยังเปรี้ยว โห นี่ ได้ละ เดี๋ยวทิ้งไว้ก็มีคนมาเก็บ เราก็มองไม่เห็นว่าเป็นใคร เพราะมันอยู่ใกล้ถนน